ทรูร่วมกับกสทช.ลงพื้นที่ถนนทรุดหน้าวชิรพยาบาล ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้เรื่องการใช้งาน 5G 4G และระบบการสื่อสารระยะไกล โดยเฉพาะในบริเวณใกล้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลซึ่งได้รับการตรวจจับและติดตามสถานการณ์ของถนนทรุดเพื่อตรวจสอบคุณภาพสัญญาณและประสิทธิภาพการเคลื่อนที่รถโมบายข่าวจำนวน 3 คัน พร้อมมอบฟรี Wi-Fi สำหรับผู้ให้บริการทางการแพทย์คลังบริการรวมถึงลูกค้า True Online ในพื้นที่เสริมศักยภาพเครือข่าย 5G 4G ให้ประชาชนสามารถติดต่อได้อย่างสะดวก นายไตรรัตน์วิริยศิริกุลรองเลขาธิการกสทช.กล่าวว่าการลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ถนนทรุดภายใต้มาตรการรองรับความปลอดภัยได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญในการเตรียมแผนฉุกเฉินขณะที่นายนฤพลหัวหน้าสายงานรัฐกิจสัมพันธ์ทรูคอร์ปอเรชั่นกล่าวว่าทรูมีประสบการณ์ด้านการบรรเทาเหตุภัยที่เกิดมาแล้วหลายครั้งรวมถึงกรณีแผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดการถล่มตึกซึ่งได้รับการสนับสนุนด้วยการนำระบบ 5G 4G มาใช้เพื่อรองรับภารกิจต่อเนื่อง นอกจากนี้ทรูยังได้ร่วมกับกสทช.มอบฟรี Wi-Fi สำหรับเจ้าหน้าที่ภาครัฐและหน่วยงานรัฐณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และกองอำนวยการเขตดุสิตเพื่อสนับสนุนการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้แม้ถนนทรุดจะมีความรุนแรงหลายสิบเมตรซึ่งอาจกระทบต่อกิจกรรมอินเทอร์เน็ตบ้านแต่ทรูได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือลูกค้าโดยมอบอินเทอร์เน็ตมือถือฟรี 10 GB ใช้งานได้นาน 3 วันพร้อมเพิ่มการตรวจสอบโครงข่ายตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้บริการยังคงเติบโตอย่างมั่นคงทรูยังนำรถ COW เพิ่มสัญญาณ 5G 4G ที่ถนนทรุดหน้าวชิรพยาบาลพร้อมมอบเน็ตมือถือฟรี 10 GB แก่ลูกค้า True Online ในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการสื่อสารระหว่างผู้ใช้และองค์กร